นก็
เออ
อืม
กะหละ
สร้างมัน
ก็
เย็บเลย
ผู้ใดเพีย เก็บเอาบ่หมดเทียนเนี่ยเออว่าแต่เอาก็
อืม
เล่นดีแล้วพุ่นนะเป็นหูพุ่นนะ
เก็บไหม
มาพ่อว่าคันเป็นหู
ฮะเอามาเอิญมา
ต้องปองต้องแปงน้อยๆนั่น
จะตัดหูเล็กเกิน
มักเอา ก็มีรถฉัน
อย่า เป็นตาย้านจริง
โอ้บ่ได้เอาซ้อนมานำเนาะ ขวดออกขวดออก
มันเป็นตาย้านโพดสู
อันนี้ก็ ได้อยู่นะจ๊ะ อัน
อ๋อเครียดจริง อย่า
ก็ก็คน
นี่
เอาเป็นว่า
ขอหน้าเบิ่งใน YouTube ก็
คือว่ามี
ตัด เจ็ดเลยผมพุ่นนะ มาถึง มาเจอเนี่ย
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราเจอไผ่ซางแล้วนะ กำลังจะ เดินเข้าไปสำรวจนะ ว่าจะมี หนอนไม้ไผ่หรือเปล่านะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ลักษณะการดูนะคะคน ให้เราสังเกต ต้นไผ่ที่ กำลังจะแก่นะ ตอนนี้ช่วง จะเข้าหน้าหนาว ต้นไผ่ จากที่เป็นหน่อไม้กำลังจะแก่เป็นลำแก่นะ ให้เราสังเกต จะมีรู ของหนอน ตรงบริเวณ ลำนะ
นี่เลยหอยก็
นี่นะ เราจะไป กระเทาะเปลือกออกมาดูนะว่ามันจะมีหนอนไหม
หนุ่มไล่
ไม่มี
ปากก็บ่พ้น
ไม่มี
เอาเป็นบ่
ขอหน้าเบิ่งใน YouTube เด้อ
คือว่ามี
ขึ้นก็
เออ
อืม
กะหระ
สร้างมัน
ก็
เย็บเลย
ผู้ใดเพีย เก็บเอาบ่หมดเทียนเนี่ยเออว่าแต่เอาก็
อืม
เล่นดีแล้วพุ่นนะเป็นหูพุ่นนะ
ขึ้นไหม
งาพ่อว่าคำเป็นหู
ฮะเอามาเอิญเอามา
ต้องปองต้องแปงน้อยๆนั่น
จะตัดหูเล็กเกิน
วักเอา ก็มีรถฉัน
อย่า เป็นตาย้านจริง
โอ้บ่ได้เอาซ้อนมานำเนาะ ขวดออก ขวดออก
มันเป็นตาย้านโพดสู
อันนี้ก็ ได้อยู่นะจ๊ะ อัน
อ๋อเขียดจริง ยาน
คำเป็นหูเป็น
อ่ะ
โอ้ยนะ
โอ้ตัวบักใหญ่
เอาไหนใส่
ไหน
ตัดเอาบังนั่นมาใส่
เอาบัง
มาใส่โตมันน่ะ โอ้ยมันอีไตออกแล้วปะเนี่ย
สุดยอด
เอาบ้างไหน
อ่ะ
เจ็บเด้อ
บ่แซ่บ
ตัดเอา ตัดเอาบัง นิดหน่อยก็ได้ตัว เพื่อเดียวใส่ถุงยางออกก็
ตรงตรงเต็งเต็ง
อ่ะ นี่นะคะทุกคน เราก็ได้มาแล้วนะหนอนรถด่วน
งาม
นะ
อะไรมันเป็นหูต้องปองต้องแปง วักเอา
โอเค
เราก็ยังว่าอยู่
ไหนจับเบิ่งแหน่
อ่ะ ทุกคน เรามาดูลำหนึ่งนะ จะได้ประมาณเท่านี้เลยนะ ห้าสิบถึงร้อยตัวนะ
พี่ได้ มันมีไฟเด้เนาะ
เราไปหาลำต่อไปกันเลยนะทุกคน อืม
ตกลงมา
ถือไฟได้
โอเคนะคะ วันนี้เราก็หามา ได้ประมาณ หนึ่งนะ นี้ยังไม่ได้เรียก หญ้าออกนะ ได้แค่นี้แหละ ได้ประมาณขีดหนึ่ง แล้วเราก็จะไปลงมือทอดกันเลยนะคะ โอเค ยังบ่ออกเลย กระโถใส่ปูน ตัวสุดท้าย เอาไป โอเค หมดละ ได้แค่นี้ค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้ได้แค่นี้ หนอนรถด่วนนะ ประมาณสองขีด อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันก่อนทอดหนอนรถด่วนนะคะ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสนิดนึง นิดเดียวพอ โอเค อ่า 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 น้ำมันกระเด็น อ่ะ อ่า เอ๊ะ เอาเอ๊ะเอ๊ะ พอแล้ววะ พอแล้ววะ
ยัง
เจ็บ อันนี้พอแล้วล่ะ พอแล้วพอ เอ๊ะ พอแล้วล่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้หนอนรถด่วนที่ทอดเสร็จแล้วนะ เรามาลองชิมกันเลยนะว่าจะกรอบ เหมือนกับร้านเขาไหมโอ้กรอบมากเลยค่ะ ทุกคน อืม อืม อร่อย สดสดมันดีค่ะ มันจะตอนทอดจะมีกลิ่นของ ลำไผ่นะคะ แล้วก็จะเป็นมันๆของรสชาติของหนอนนะคะ ถือว่าโอเคอร่อยคุ้มค่ากับการ ขึ้นเขาไปหา หนอนรถด่วนนะคะ สมราคาสำหรับ ราคาแพงนะคะ ที่ขายตามงานวัดนะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับชม คลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ